สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel กินเที่ยวกับบ้านกรุ๊ปโอค่ะ เมนูวันนี้นะคะคือ หมูทอดกรอบผัดผงกะหรี่ค่ะ เมนูสำหรับคนแพ้อาหารทะเล หรืออยากจะเปลี่ยนอาหารทะเลนะคะ เป็นเนื้อสัตว์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าส่วนผสมเขามีอะไรบ้างและทำอย่างไร ส่วนผสมนั้นเดี๋ยวขวัญจะเขียนรายละเอียดเพิ่มเติมไว้ใต้คลิปให้ค่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปผสมส่วนของน้ำผัดก่อนค่ะ ให้หาชามมานะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ผงแกงกะหรี่ น้ำตาลทราย ตามด้วยพริกไทย แล้วก็นมสดค่ะ ตามด้วยไข่หนึ่งฟองนะคะ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ จะเพิ่มไข่อีกหนึ่งฟองค่ะ และตามด้วยน้ำพริกเผาค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ หลังจากนั้นเราพักทิ้งไว้นะคะ ทำขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะทอดหมูคลุกแป้งกันค่ะ ว่าทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็เทน้ำมันลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมทอดหมูกันค่ะ ให้เราเทแป้งโกกินะคะ ลงในชามผสมนะคะ แล้วก็ให้เอาเนื้อหมูลงไปคลุกแป้งแบบนี้ค่ะ เป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะคะ แล้วก็นำลงไปทอดในกระทะเลยค่ะ ทอดจนเนื้อหมูสุกเลยนะคะ สังเกตได้จากสีของเขาจะเปลี่ยนไปนะคะ เป็นสีเหลืองน้ำตาลนะคะ ก็ตักขึ้นมาพักทิ้งไว้ได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะทำน้ำผัดกันค่ะ ให้เราตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปตามด้วยกระเทียมค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้กระเทียมพอมีกลิ่นหอมนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่หัวหอมลงไปผัดเลยค่ะ ในขณะที่เราผัดอยู่นี้นะคะ ให้เราใช้ไฟอ่อนนะคะ ผัดจนหัวหอมมีสีใสนะคะ ในขณะที่เทส่วนผสมลงไปนะคะ ให้เราคนไปด้วยนะคะ เพราะว่าส่วนผสมเขาจะนอนอยู่ที่ก้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็คนส่วนผสมที่เราปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ คนจนมีลักษณะเริ่มแห้งแล้วนะคะ เราก็เติมพริกลงไปเลยค่ะ ขึ้นช่าย ตามด้วยต้นหอมค่ะ เราจะผัดทุกอย่างนะคะ ผัดพอเข้ากันค่ะ จนส่วนผสมพอเข้ากันนะคะ ถ้าหากน้ำแห้งนะคะ น้ำผัดแห้งเพื่อนๆก็สามารถเติมน้ำเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ พอคลุกคลิกค่ะ หลังจากนั้นก็เตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ รสชาติของเขานะคะ หมูเขาจะมีความกรอบนอกนุ่มในนะคะ ทานกับน้ำผัดผงกะหรี่ของเขาแล้วนะคะ มีความเข้ากันมากๆ ไม่แพ้อาหารทะเลที่ผัดผงกะหรี่เลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูค่ะ ไม่ยากและอร่อยเด็ดแน่นอนค่ะ เมนูนี้ ขอบคุณค่ะที่ติดตามชมจนจบคลิปค่ะ สำหรับเพื่อนใหม่ๆที่ยังไม่ได้ติดตามขวัญฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้ขวัญด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ คลิปหน้าเจอกันค่ะ